ผู้สร้าง นางภิรมย์ศรีสมทบ ปัจจุบัน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาล ห้า กระดาษไทยอนุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ประเภทของนวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ในการประเมินภายนอกรอบที่ สาม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในตัวบ่งชี้ที่ สี่ ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น มีผลการประเมินอยู่ในระดับพอใช้ ซึ่งสำนักงานรับรองมาตรฐานและการประเมินคุณภาพการศึกษา มีข้อเสนอแนะให้โรงเรียนควรเร่งพัฒนาให้ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยที่ครูควรจัดการเรียนรู้ที่เน้นพฤติกรรมการเรียนรู้ที่สูงขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของการคิดวิเคราะห์ค่ะ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ได้ให้ความสำคัญกับสมรรถนะของผู้เรียนในด้านความสามารถในการคิด และหาแนวทางการพัฒนานักเรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และเป้าหมายของโรงเรียนตามแผนพัฒนาการศึกษา สาม ปีนั้น ในยุทธศาสตร์ที่ หนึ่ง แนวทางที่ สาม ให้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนสามารถคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ สร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ต้องการยกระดับผลสัมฤทธิ์จากการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในด้านความสามารถในการคิดกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ให้มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าร้อยละห้าสิบ ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ จากการประเมินสภาพความสามารถการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนจากแบบวัดความสามารถการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่านักเรียนจำนวน หนึ่งร้อย คน มีนักเรียนถึงร้อยละหกสิบเอ็ด ที่มีระดับความสามารถการคิดวิเคราะห์ต่ำ เมื่อตรวจสอบจากคะแนนรายบุคคล จะเห็นได้ว่านักเรียนส่วนมากทำข้อสอบที่เป็นการคิดวิเคราะห์เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์โดยใช้เหตุผลไม่ได้ โดยเฉพาะการอ่านและสรุปหรือลำดับความสัมพันธ์ การหาความสอดคล้องไม่สอดคล้องของข้อมูล สาเหตุของปัญหา การสัมภาษณ์อย่างไม่เป็นทางการกับครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในโรงเรียน และระดับกลุ่มโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ทำให้เราพบว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูมีส่วนสำคัญยิ่งต่อการพัฒนาการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียน การจัดการศึกษาที่ผ่านมายังไม่ตอบสนองกับพฤติกรรมการพัฒนาของผู้เรียน ครูผู้สอนยังคงใช้รูปแบบและวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นการสอนเป็นศูนย์กลาง โดยที่ผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการถ่ายทอดความรู้และเนื้อหา แต่ละเลยการมุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาในกระบวนการคิดวิเคราะห์ ผู้เรียนขาดทักษะการคิดเพื่อนำไปสู่กระบวนการสร้างองค์ความรู้ที่แท้จริง ด้วยเหตุผลดังกล่าว ผู้วิจัยจึงได้มีการวิเคราะห์สาระการเรียนรู้ และมาตรฐานการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ พบว่าธรรมชาติของวิชาคณิตศาสตร์จะมีความยุ่งยากซับซ้อนสำหรับผู้เรียนเกือบทุกระดับ ผู้สอนส่วนมากมักจะจัดการเรียนการสอนตามกรอบเนื้อหา และวิธีการแก้ปัญหา หรือวิธีการค้นหาคำตอบเป็นลำดับแรกในการสอน ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ส่งผลให้ผู้เรียนส่วนมากทำข้อสอบที่เป็นการวิเคราะห์เพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์ โดยใช้เหตุผลไม่ได้ จุดอ่อนที่ส่งผลให้ผู้เรียนส่วนมากทำข้อสอบที่เป็นการวิเคราะห์ ดังนั้นในการที่จะช่วยส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์วิชาคณิตศาสตร์ให้เกิดแก่ผู้เรียนนั้น ผู้สอนต้องอาศัยรูปแบบการสอนที่มีคุณภาพ มีการออกแบบอย่างเป็นขั้นตอน ซึ่งในแต่ละขั้นตอนจะมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ จากแนวคิดและทฤษฎีพื้นฐาน ได้แก่ทฤษฎีการพัฒนาทางสติปัญญา ทฤษฎีการเชื่อมโยง ทฤษฎีการสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง และโดยการสร้างทฤษฎีชิ้นงาน ได้ให้องค์ประกอบความคิดที่นำมาใช้สำหรับการพัฒนาการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนตามรูปแบบการสอนได้ทั้งหมด สาม ด้านดังนี้ค่ะ หนึ่ง การคิดวิเคราะห์ความสำคัญ สอง การคิดวิเคราะห์ความสัมพันธ์ และ สาม การคิดวิเคราะห์หลักการค่ะ จากการวิเคราะห์และสังเคราะห์แนวคิด ทฤษฎีเกี่ยวกับการออกแบบและการพัฒนารูปแบบการสอน ผู้วิจัยเลือกพัฒนารูปแบบการสอนโดยใช้หลักการของ แอดดี้ โมเดล ประยุกต์ร่วมกับขั้นตอนของการวิจัยและพัฒนาค่ะ ส่วนการกำหนดองค์ประกอบของรูปแบบการสอน ใช้การสังเคราะห์องค์ประกอบรูปแบบการสอนจากนักการศึกษา พบว่าองค์ประกอบของรูปแบบการสอนที่นักการศึกษาเห็นพ้องต้องกันว่าเป็นประเด็นหลักๆนั้น ผู้วิจัยได้กำหนดองค์ประกอบของกิจกรรมการเรียนการสอนวิเคราะห์ออกมานะคะ ซึ่งได้องค์ประกอบอยู่ ห้า องค์ประกอบด้วยกันค่ะ อันได้แก่ หนึ่ง หลักการ สอง วัตถุประสงค์ สาม เนื้อหา สี่ ขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และ ห้า การวัดประเมินผลค่ะ ในส่วนของการออกแบบขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามรูปแบบการสอนของผู้วิจัยนั้นนะคะ ได้กำหนดไว้ ห้า ขั้นตอน ได้แก่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมความพร้อม ขั้นตอนที่ สอง จัดกิจกรรมนำค้นคว้า ขั้นตอนที่ สาม นำพาฝึกปฏิบัติ ประกอบด้วย สามจุดหนึ่ง ให้ดูแบบอย่าง สามจุดสอง พาสร้างตามแนวคิด และ สามจุดสาม ฝึกพิชิตคิดวิเคราะห์ ในส่วนของขั้นตอนที่ สี่ ชี้ชัดอภิปรายขยายความ และขั้นตอนที่ ห้า ประยุกต์ความรู้ตนสู่การนำไปใช้ค่ะ สำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัย ข้อที่ หนึ่ง เพื่อศึกษาสภาพปัญหา ปัจจุบัน และความต้องการในการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ สอง เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพของรูปแบบการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง สาม เพื่อศึกษาผลการทดลองใช้ และเปรียบเทียบความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของนักเรียน ก่อนและหลังการเรียนรู้รูปแบบการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สี่ เพื่อประเมินผลการใช้รูปแบบการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายค่ะ เพื่อให้การวิจัยในครั้งนี้ค่ะ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ผู้วิจัยขอกำหนดขอบเขตงานวิจัยไว้ดังนี้นะคะ ประชากรหรือกลุ่มตัวอย่างสำหรับประชากรในครั้งนี้นะคะ ก็คือนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ค่ะ โรงเรียนเทศบาล ห้า กระดาษไทยอนุเคราะห์จำนวน สาม ห้องเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อย คนในภาคเรียนที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ สำหรับกลุ่มตัวอย่างค่ะ ก็เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งทับหนึ่ง โรงเรียนเทศบาล ห้า กระดาษไทยอนุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ จำนวน สามสิบห้า คน ในภาคเรียนที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ตัวอย่างอันได้มาจากการสุ่มแบบกลุ่มนะคะ หลักการและแนวคิดตลอดจนทฤษฎีที่นำมาใช้นะคะ ในการพัฒนารูปแบบการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนั้นนะคะ ผู้วิจัยค่ะได้กรอบแนวคิดของการวิจัย เพื่อที่จะนำไปพัฒนารูปแบบดังต่อไปนี้ค่ะอันที่หนึ่งค่ะ เราใช้แนวคิดเกี่ยวกับการวิจัยและพัฒนานะคะ การเรียนรู้นะคะ ประยุกต์ร่วมกับขั้นตอนการออกแบบการเรียนการสอนค่ะ สองค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับการออกแบบนะคะ และนำแนวคิดการกำหนดองค์ประกอบของรูปแบบการสอนค่ะ จากการสังเคราะห์องค์ประกอบรูปแบบการสอนของนักวิจัยนักการศึกษาจำนวน หก ท่านนะคะ ซึ่งผู้วิจัยนะคะได้กำหนดรูปแบบการสอนนะคะ เพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ โดยมีองค์ประกอบของรูปแบบการสอนนะคะ ทั้ง ห้า องค์ประกอบค่ะ สำหรับในแนวคิดและทฤษฎีการสอนนะคะ ผู้วิจัยได้ใช้ทฤษฎีการสอนอยู่ด้วยกันดังนี้ค่ะ สามจุดหนึ่ง ค่ะ ใช้ทฤษฎีพัฒนาการทางสติปัญญาของ เพียเจ ค่ะ การพัฒนาทางสติปัญญาและความคิดเกิดจากการปฏิบัตินะคะ ปฏิสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็ทำให้เราได้รู้ว่ามนุษย์สามารถพัฒนาไปได้ตามวัยค่ะ สามจุดสอง ค่ะ เราใช้ทฤษฎีเกี่ยวกับการสร้างนะคะ การเชื่อมโยงของทอนไดนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน สี่ ส่วนดังนี้ค่ะ หนึ่ง กฎแห่งความพร้อม สอง กฎแห่งการฝึกหัด สาม กฎแห่งการใช้ และ สี่ ค่ะ เราใช้กฎแห่งความพึงพอใจค่ะ สามจุดสาม นะคะ เราใช้ทฤษฎีการสร้างความรู้ด้วยตนเองค่ะ โดยการสร้างชิ้นงานนะคะ ซึ่งเราจะเอ่อมีส่วนในการสร้างชิ้นงานอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ส่วนก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเอง เชื่อมโยงความรู้นะคะ ออกแบบงาน แล้วก็ลงมือปฏิบัติโดยใช้วัสดุอุปกรณ์นะคะ และในหัวข้อที่สี่นะคะ แนวคิดที่เรานำมาใช้ค่ะ ก็คือการเรียนรู้แบบสร้างองค์ความรู้แบบร่วมมือค่ะ ซึ่งนะคะผู้เรียนค่ะมีความสามารถในการเรียนที่แตกต่างกันนะคะ โดยแต่มีจุดประสงค์ในเรื่องเดียวกันนะคะ ก็ได้มีการระดมพลังความคิดค่ะ เพื่อช่วยแก้ปัญหาแล้วนำไปสู่คำตอบที่ต้องการได้อย่างถูกต้องค่ะ ในการออกแบบนวัตกรรมนะคะ ในการศึกษาเรื่องการพัฒนารูปแบบการสอนนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเนี่ยค่ะ ผู้วิจัยค่ะเลือกใช้การวิจัยในเรื่องของการพัฒนารูปแบบการสอนนะคะ ประยุกต์นะคะกับขั้นตอนของการออกแบบการสอนนะคะ ตามแนวคิดนะคะของเควินนะคะ ซึ่งสามารถนำมาแสวงหาและพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนได้นะคะ โดยมีขั้นตอนในการออกแบบนวัตกรรม สี่ ขั้นตอนดังนี้นะคะ เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ เป็นการวิเคราะห์นะคะ โดยวิเคราะห์สภาพปัญหา นะคะ ความต้องการ หลักการทฤษฎี จากเอกสารการสอบถามสัมภาษณ์ หรือศึกษางานวิจัยที่เกี่ยวข้องค่ะ ในขั้นตอนที่สองค่ะ เป็นการสร้างและพัฒนานะคะ โดยนำข้อมูลมากำหนดองค์ประกอบต่างๆ ของรูปแบบการสอน สร้างเครื่องมือในการเก็บข้อมูลนะคะ แล้วก็ทำการตรวจสอบคุณภาพของเครื่องมือ จากนั้นค่ะจึงนำไปทดลองใช้ เพื่อนำผลมาตรวจสอบและพิจารณาปรับปรุงแก้ไขค่ะ สำหรับในขั้นตอนที่สามค่ะ คือขั้นตอนการนำไปใช้จริงค่ะ โดยนำรูปแบบการสอนไปทดลองใช้กับกลุ่มนักเรียน แล้วก็นำผลที่ได้ค่ะ มาปรับปรุงแก้ไขค่ะสำหรับขั้นตอนที่สี่ เป็นขั้นประเมินผลของรูปแบบการสอนค่ะ เป็นการนำผลจากการทดลองในขั้นตอนที่สามนะคะ ที่ประยุกต์ปรับปรุงแล้วนะคะ ที่ให้ดีขึ้นนะคะ แล้วนำไปใช้นะคะ เมื่อนำไปใช้กับกลุ่มตัวอย่างที่เราคัดเลือกมาแล้วนะคะ ตอนหลังก็จะให้มีการนะคะ ประเมินความพึงพอใจของนักเรียนนะคะ แล้วก็ประเมินผลภาพรวมทั้งระบบด้วยค่ะ ค่ะ ซึ่งในการวิจัยและพัฒนาเรื่องนี้นะคะ ขาดเสียไม่ได้เลยนะคะ ก็คือผู้ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทกับนักวิจัยนะคะ อันดับแรกค่ะ ต้องขอขอบพระคุณค่ะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กลันพลวิวัฒน์มงคลค่ะ สาขาหลักสูตรและการสอนคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ ที่เมตตาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีวิธีการตลอดจนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ ผู้วิจัยต้องขอขอบพระคุณ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยานภัส ศรีหมงคล ภาควิชาวิจัยและพัฒนาการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่กรุณาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับระเบียบวิจัย การวิเคราะห์ข้อมูล และสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลค่ะ ค่ะ และผู้วิจัยขอขอบพระคุณ อาจารย์ดอกเตอร์เหมิน ธนปัตมณีมณีมี ภาควิชาเทคโนโลยีและสื่อการสอนการศึกษามหาวิทยาลัยมหาสารคาม ผู้ให้ความอนุเคราะห์ในการตรวจนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาค่ะ และวิจัยในครั้งนี้จึงได้ความสมบูรณ์แบบตามที่ทุกท่านได้ดูณวันนี้ค่ะ สำหรับผลการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมนะคะ ค่ะ ผลการวิจัยตอนที่หนึ่ง ศึกษาสภาพปัญหา ปัญหาและความต้องการในการจัดการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง กลุ่มสาระการเรียนรู้ทางคณิตศาสตร์นะคะ ซึ่งในการประเมินรอบที่สามนะคะ ในตัวบ่งชี้ที่สี่ค่ะ ผู้เรียนคิดเป็นทำเป็น มีผลการประเมินอยู่ในเพียงระดับพอใช้เท่านั้น ซึ่งสำนักงานนะคะ มาตรฐานการศึกษานะคะ ประเมินคุณภาพการศึกษาเนี่ย มีข้อเสนอแนะให้โรงเรียนควรเร่งพัฒนาในทุกกลุ่มสาระค่ะ โดยคุณครูควรจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นพฤติกรรมการเรียนรู้ในระดับที่สูงขึ้น ก็คือในระดับการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์นั่นเองนะคะ ค่ะผลที่ได้ต่อมานะคะในหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม นะคะได้ให้ความสำคัญกับสมรรถนะของผู้เรียนค่ะในด้านความสามารถในการคิดและการหาแนวทางการพัฒนานักเรียนด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะแล้วก็เป้าหมายของโรงเรียนตามแผนพัฒนาการศึกษา สาม ปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะในยุทธศาสตร์นะคะเพื่อให้ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนให้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์สร้างความรู้ด้วยตนเองนะคะนะคะจากการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนในด้านความสามารถในการคิดกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์เนี่ยมีค่าเฉลี่ยสูงกว่าร้อยละห้าสิบนะคะซึ่งเป็นผลที่ตั้งไว้นะคะว่าจะต้องทำให้ได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ค่ะ นะคะในข้อที่สามนะคะจากการประเมินสภาพความสามารถการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนนะคะจากแบบทดสอบวัดความสามารถทางการคิดวิเคราะห์ค่ะระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยพบว่าจำนวนนักเรียนหนึ่งร้อยคนนะคะมีเพียงนักเรียนแค่ร้อยละหกสิบเอ็ดนะคะที่มีความสามารถในการคิดเนี่ยนะคะอยู่ในระดับต่ำ นะคะเมื่อตรวจสอบจากคะแนนรายบุคคลเนี่ยจะเห็นว่านักเรียนส่วนมากค่ะทำข้อสอบที่เป็นการคิดวิเคราะห์นะคะเพื่อเชื่อมโยงความสัมพันธ์นะคะโดยใช้เหตุผลเนี่ยไม่ได้เลยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านสรุปหรือลำดับความสัมพันธ์นะคะการหาความสอดคล้องค่ะไม่สอดคล้องของข้อมูลนะคะแล้วก็สาเหตุของปัญหาค่ะ นะคะข้อที่สี่ค่ะจึงจัดการสัมภาษณ์อย่างไม่เป็นทางการนะคะกับคณะครูผู้สอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะในโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองกาญจนบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะทำให้พบว่ากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูนะคะมีส่วนสำคัญยิ่งนะคะที่จะพัฒนานะคะในการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนในการจัดการศึกษาที่ผ่านมาค่ะครูนะคะยังจัดการศึกษาที่ยังไม่ตอบสนองกระบวนการพัฒนาของผู้เรียนค่ะครูผู้สอนยังใช้รูปแบบการสอนแบบเดิมๆนะคะยึดตนเองเป็นศูนย์กลางค่ะเน้นการถ่ายทอดเน้นความรู้และเนื้อหาและเลยมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพเด็กทำให้เด็กเนี่ยไม่ได้เกิดการพัฒนาในกระบวนการคิดค่ะ ค่ะสำหรับในส่วนที่สองนะคะก็คือผลการวิจัยตอนที่สองนะคะสร้างและก็การหาคุณภาพรูปแบบการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์เพื่อส่งเสริมความคิดวิเคราะห์ของชั้นม หนึ่งเนี่ยนะคะผลก็คือข้อที่หนึ่งในการสร้างรูปแบบการสอนค่ะผลการวิเคราะห์และสังเคราะห์นะคะเราก็นะคะได้นะคะเกี่ยวกับองค์ประกอบของการคิดวิเคราะห์นะคะที่จะนำมาใช้ในการคิดวิเคราะห์ของผู้เรียนนะคะซึ่งรูปแบบการสอนนะคะเราสามารถแยกการคิดวิเคราะห์ได้สามด้านดังนี้ค่ะก็คือ หนึ่ง การคิดวิเคราะห์ความสำคัญ สอง การคิดวิเคราะห์ความสัมพันธ์ และ สาม การคิดวิเคราะห์หลักการค่ะ สำหรับในส่วนของผลการวิเคราะห์และสังเคราะห์แนวคิดทฤษฎีที่นำมาใช้นะคะ ผู้วิจัยนะคะก็เลือกใช้นะคะรูปแบบนะคะพัฒนาการตามหลักการของ แอดดี้ Model นะคะ ประยุกต์ร่วมกับขั้นตอนของการวิจัยและพัฒนาค่ะ ส่วนการกำหนดองค์ประกอบของรูปแบบการสอนค่ะ ผู้วิจัยก็ได้จากการสังเคราะห์องค์ประกอบรูปแบบการสอนจากนักการศึกษาจำนวน หก คนนะคะ พบว่าองค์ประกอบของรูปแบบการสอนที่นักการศึกษาเห็นพ้องต้องกันนั้นมีประเด็นหลักๆ ได้แก่ต้องมีหลักการหรือทฤษฎี วัตถุประสงค์ มีสภาพการอธิบายเป็นโครงสร้างที่มีเหตุและผลนะคะ ซึ่งผู้วิจัยจึงกำหนดองค์ประกอบของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามรูปแบบการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์นะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน ห้า องค์ประกอบค่ะ ได้แก่ หนึ่ง หลักการ สอง วัตถุประสงค์ สาม เนื้อหา แล้วก็ สี่ ขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และอันที่ ห้า ค่ะ การวัดและการประเมินผลค่ะ ในส่วนการออกแบบขั้นตอนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามรูปแบบการสอนที่นักวิจัยนะคะพัฒนาขึ้นนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ห้า ขั้นตอนค่ะ ก็จะมีขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ขั้นเตรียมความพร้อมนะคะ ขั้นตอนที่สอง การจัดกิจกรรมนำค้นคว้า ขั้นตอนที่สามค่ะ สู่การปฏิบัตินะคะ ขั้นตอนที่สี่ ชี้ชัดอภิปรายความคิดค่ะ และขั้นที่ห้าค่ะ การนำไปใช้ค่ะ ในส่วนของผลการวิจัยในตอนที่สามนะคะ เราก็ศึกษาผลการทดลองใช้เปรียบเทียบความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนก่อนและหลังการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการสอนนี้นะคะ นักเรียนมีความสามารถการคิดวิเคราะห์หลังเรียน โดยใช้รูปแบบการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่งเนี่ยสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ ส่วนผลการวิจัยในตอนที่สี่นะคะ ประเมินผลการใช้รูปแบบการสอนค่ะ พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจต่อการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบการสอนเพื่อส่งเสริมความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะคะ ในภาพรวมอยู่ในระดับมากค่ะ นอกจากนี้นะคะ นักเรียนยังมีความคิดเห็นเกี่ยวกับข้อดีนะคะ แล้วก็ข้อควรปรับปรุงในรูปแบบการสอนนะคะ โดยสามารถสรุปเพิ่มเติมได้ดังนี้นะคะสำหรับข้อดีของรูปแบบการสอนค่ะ การออกแบบกิจกรรมนะคะ แล้วก็ชิ้นงานภาระงานมีความคิดสร้างสรรค์น่าสนใจ ชิ้นงานมีสีสัน มีภาพการ์ตูนทำให้นักเรียนสนใจนะคะ แล้วก็ไม่ยากหรือง่ายจนเกินไป กิจกรรมมีความแปลกใหม่แล้วก็ไม่น่าเบื่อหน่ายค่ะ หนึ่งจุดสอง ค่ะ มีขั้นตอนนะคะ ในขั้นตอนที่สาม นำพาฝึกปฏิบัติ เป็นขั้นที่แสดงออกซึ่งความคิดของผู้เรียนนะคะ อาจจะเริ่มคิดเป็นรายบุคคล ฝึกคิดเป็นกลุ่มย่อย แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความคิดโดยวิธีต่างๆ ครูให้นักเรียนนะคะ ฝึกฝนนะคะ โดยให้ทำชิ้นงานเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะ เพราะการให้เนื้อหาและปล่อยให้นักเรียนฝึกคิดเองโดยที่ไม่มีตัวอย่างหรือแบบนะคะ เด็กในวัยนี้ค่ะ ก็จะไม่ค่อยเสาะแสวงหาค่ะ และเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเด็กที่เรียนอ่อนด้วยนะคะ ค่ะ อีกข้อหนึ่งนะคะ การฝึกคิดทำมีความคิดที่ต่อเนื่องนะคะ มีการฝึกคิดทั้งในที่ห้องเรียนนะคะ แล้วก็ยังกลับไปฝึกคิดเป็นการบ้านด้วยค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่ควรนำไปปรับปรุงหรือพัฒนาและข้อเสนอแนะนะคะ ก็คือควรเพิ่มใบงานหรือกิจกรรมสำหรับฝึกฝนที่บ้านสำหรับนักเรียนสามกลุ่มค่ะ ควรแยกเป็นเก่งปานกลางและอ่อน โดยออกแบบชิ้นงานหรือภาระงานให้มีความแตกต่างกันทั้งเนื้อหาแล้วก็จำนวนข้อเพื่อให้เหมาะกับความรู้ความสามารถของเด็กแต่ละคนนะคะ เพราะคิดที่บ้านไม่จำกัดด้วยระยะเวลาและในการจัดกิจกรรมนักเรียนก็สามารถฝึกคิดไปได้เลยนะคะค่ะข้อที่สองค่ะ การจัดทำคู่มือนะคะ การใช้รูปแบบการสอนควรเพิ่มเติมในส่วนของเงื่อนไขในการจัดการเรียนการสอนค่ะ รูปแบบการสอนที่ใช้ไปจะได้ปฏิบัติตาม แล้วก็พัฒนาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนได้ตามเป้าหมายค่ะ และในเรื่อง สองจุดสาม ค่ะ ชิ้นงานหรือภาระงานหรือเนื้อหาที่ให้ควรบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆด้วยค่ะ ค่ะและในส่วนข้อที่สี่นะคะนำขั้นตอนและวิธีการสอนนะคะไปใช้ในหน่วยการเรียนรู้อื่นๆด้วย แล้วลองเปรียบเทียบดูนะคะว่าผลที่เกิดขึ้นนั้นนะเป็นอย่างไร ผู้วิจัยควรนำไปปรับปรุงแก้ไขนะคะ โดยปรับเพิ่มจำนวนชิ้นงาน หรือภาระงานหรือในส่วนของการฝึกการคิดวิเคราะห์ในขั้นตอนของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนขั้นที่ห้า ประยุกต์ความรู้ตนสู่การนำไปใช้สำหรับเด็กที่เรียนเก่งอีกทั้งปรับปรุงสื่อการเรียนการสอนมาใช้ในรูปแบบการสอนตามความต้องการของนักเรียน อาจจะใช้เพลงเกมแทนเนื้อหานะคะในแบบเรียนบางช่วงนะคะเพื่อให้การเรียนการสอนนะคะน่าตื่นเต้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะจากการที่ผู้เรียนนะคะนำรูปแบบการสอนเข้ามาร่วมด้วยนะคะกับการจัดการเรียนรู้นั้น ผลปรากฏว่านะคะครูผู้สอนก็นำรูปแบบจากการจัดกิจกรรมทั้งหมดนี้นะคะไปร่วมเข้าแข่งขันสื่อนวัตกรรมทางการศึกษากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องของการประกวดนะคะของระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะซึ่งในการพัฒนารูปแบบการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นี้นะคะเมื่อนำนวัตกรรมนี้ไปประกวดก็พบว่านะคะได้รับรางวัลเหรียญเงินนะคะอันดับสี่นะคะจากจำนวน ยี่สิบเก้า ทีมนะคะรวมถึงนำรูปแบบนี้นะคะไปเผยแพร่ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะคะแล้วก็ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะผู้คนนะคะให้ความสนใจนะคะในรูปแบบการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะในส่วนการเผยแพร่ ในเรื่องของนวัตกรรมนะคะผู้วิจัยค่ะก็นำนะคะนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะไปลงวารสารนะคะบทความทางวิชาการค่ะจำนวน สิบห้า หน้านะคะลงวารสารเทคโนโลยีและสื่อการสอนทางการศึกษานะคะมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ ผู้วิจัยค่ะ นำรูปแบบการสอนนี้นะคะ ไปเผยแพร่ในการประชุมคณะกรรมการประสานงานวิชาการการจัดการศึกษาท้องถิ่น ระดับภาคกลางค่ะ ครั้งที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะนะคะ ซึ่งคณะกรรมการการจัดการศึกษาระดับท้องถิ่นระดับภาคกลางค่ะ ได้เยี่ยมชมผลงานทางวิชาการณโรงเรียนเทศบาล ห้า กระดาษไทยอนุเคราะห์ในการนี้ค่ะ เราก็ได้นำนวัตกรรมชิ้นนี้ค่ะนะคะ ไปเผยแพร่ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างยิ่งค่ะ รวมถึงนะคะได้นำนวัตกรรมชิ้นนี้นะคะ ไปเผยแพร่นะคะ ในส่วนของคณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนงาน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองคณะครูและนักเรียน ร่วมชมผลงานทางวิชาการ รูปแบบการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อส่งเสริมความสามารถการคิดวิเคราะห์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ในมหกรรมวิชาการเปิดบ้านวิชาการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนเทศบาล ห้า กระดาษไทยอนุเคราะห์ ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ ผู้วิจัยนางภิรมย์ศรีสมทบ ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่ง มาประเมินรายงานการสร้างนวัตกรรมในวันนี้ ข้าพเจ้า นางภิรมย์ศรีสมทบ ครูโรงเรียนเทศบาล ห้า กระดาษไทยอนุเคราะห์ สังกัดเทศบาลเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตหนึ่ง ขอน้อมรับคำติชมเพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ